เฮ้ย
นี่คุณ อย่ามองมาทางนี้นะ
อยากให้ฉันควักลูกตาของฉันออกมาไหมจำเอาไว้อย่างนะคุณสิงหา วินกุนทราเนี่ยไม่เคยหาประโยชน์จากใครทั้งนั้น โดยเฉพาะกับผู้หญิง
คุณพูดจริงเหรอคะ
เปล่า ฉันโกหก ฉันกำลังเรียนศิลปะการโกหกอยู่เนี่ย
เออ ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ คุณทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะคะ
ฉัน เออ คุณสิงหาฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่เคยหาประโยชน์จากผู้หญิงคนไหนก็ตาม
ทำไมต้องโกหกด้วยวินายัง นายหาประโยชน์จากไซและยุยุจนทำให้เธอฆ่าตัวตาย นายเองคงจะไม่ละเว้นฉันเหมือนกัน นายเผาฉันทั้งเป็น ได้เวลามอมเหล้าเขาให้เขาพูดความจริงออกมาแล้ว คุณคะ อันนี้ดื่มสิคะ คุณเป็นหวัด นี่จะช่วยให้ดีขึ้น คุณต้องถ่ายหนังพรุ่งนี้นะ ดื่มเลย ดื่มค่ะ
ซุป ฉันว่าฉันควรดื่มซุปอะ
ซุป อ๋อ ซุปเหรอ ฉันเองก็อยากได้ซุปเหมือนกัน แต่เราจะหาซุปจากไหนในตอนนี้ล่ะ
รู้แล้วเราไปกินซุปที่กองได้ เดี๋ยวฉันรีบจัดการเติมน้ำมันให้นะ ไม่ต้องห่วง ฉันว่าเราควรจะออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ฉันเห็นคุณแปลกๆ ฉันก็เลยให้คุณดื่ม ส่วนคุณกลับรีบจัดการเรื่องเติมน้ำมันเนี่ยนะ
ฉันไม่เป็นไรคุณสิงหา เธอทำตัวแปลกๆนะ เธอก่อเรื่องทั้งหมดแล้วก็โยนความผิดให้ฉันน่ะ
อะไรนะ คุณทำให้เราวุ่นวายต่างหาก ไม่ใช่ฉัน ฉันผิดเองที่รับความช่วยเหลือจากคุณ
นี่ว่าไงนะ เธอจะทำอะไรได้ถ้าไม่มีฉันน่ะ
คุณคิดอะไรของคุณอยู่ ฉันไม่ได้อ่อนแอไร้ความสามารถนะ ฉันช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะฉะนั้นได้โปรด
เธอจะบอกว่าเธอจะไม่มีวันให้ฉันช่วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันจะจับหูและพูดว่าฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ
คุณสิงหา อย่าลืมที่เธอพูดซะล่ะ
แน่นอนไม่ลืม และคุณเป็นคนที่ลืมทุกอย่าง ไม่ใช่ฉัน ฉะนั้นได้โปรด ฉันจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะ ฉันจะไม่มีวันรับความช่วยเหลือจากคุณ จำเอาไว้ให้ดี ฉันพลาดโอกาสทองแล้ว ฉันจะต้องทำให้เขาสารภาพผิดออกมาให้ได้ เขากลับมาเร็วจังเลย ดูสิ่งที่ฉันจะทำให้ดี
รีบตรวจสอบที่นี่ซะ
ตรวจดูห้องน้ำด้วย
ลูกค้าของเธอล่ะ ลูกค้าของเธออยู่ไหน
เออลูกค้าเหรอ ขอโทษนะคะ คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
นี่คุณ ฉันกำลังพูดถึงผู้ชายที่อยู่ในห้องกับเธอน่ะ
เขาเป็นเจ้านายฉัน ฉันเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขา
อ๋อเจ้านายกับเลขามีสัมพันธ์ลับๆกันงั้นเหรอ
นี่คุณพูดอะไรคะ เขาคือเจ้านาย ส่วนฉันคือผู้ช่วยส่วนตัวของเขา
เข้าใจแล้วเธอกำลังถือเครื่องดื่มและเสื้อผ้าของเธอก็กองอยู่ที่พื้น ฉันปฏิปต่อเรื่องได้แล้ว
เออคุณคะเออมันไม่ใช่แบบนั้น คุณกำลังเข้าใจผิดนะ
คุณผู้หญิงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
เออคือสารวัตร
เปลี่ยนเสื้อผ้าซะเดี๋ยวนี้
ฉัน เออสารวัตร เออได้โปรดฟังฉันก่อนค่ะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ
เชิญ
เอาอุ้ย
มาเร็วเร็วเข้ามาสิ
คุณครับคุณครับได้โปรด
สารวัตรฟังฉันก่อนค่ะคุณเข้าใจผิดแล้ว รถเราน้ำมันหมดเราก็เลยต้องมาที่นี่กันเจ้านายของฉันกำลังไปเอาน้ำมันฟังฉันก่อนค่ะสารวัตรเฮ้ย นี่คุณคะคุณฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นนะคะจริงๆนะกันน่ะได้โปรดฉันรู้จักผู้หญิงอย่างพวกเธออย่าบังอาจเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับฉันสารวัตรพวก
แต่พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ
เธอคือผู้หญิงที่เอาเงินสดจ่ายให้กับลูกค้าของเธอนะครับใช่
เธอ เหลวไหล เออลูกค้าเหรอเขาเป็นเจ้านายฉันไม่ใช่ลูกค้าฉันเป็นผู้ช่วยของเขา
งั้นเหรอพูดจบหรือยังทีนี้ก็ไปสถานีตำรวจกันได้แล้ว
นี่นี่
สารวัตรคะ
พวกเราไม่ได้เกี่ยว
พาพวกเธอไปให้หมดเร็วเร็ว
ไปเร็วสาว
ข้องนี่ทำไมต้องไปด้วยปะโถเอ้ย
เข้าไปเดินต่อไปเร็วเข้าเดินไป
คุณคะฟังก่อนค่ะได้โปรดฟังฉันก่อนค่ะ
ๆพาเธอเข้าไปในรถ
ไปเร็วๆไป
ปากซะ
ฟังฉันก่อน
ไปเร็วเข้า
เร็วเข้า
ฉันไม่ได้ขายบริการ
ขึ้นไป เร็ว
มาเร็ว
นะ
สิขึ้นรถไป
ขึ้นรถเลย
คุณคะ
เร็ว
ทุกคน
ได้โปรด
เข้า
ได้โปรดฟังฉัน
ขึ้นรถไปเลย
ขึ้นไป
ก่อน
เร็ว
ฉันไม่ใช่
เร็วเข้าสิ
ขึ้นไปสิ
โสเภณีนะ
เดินไป
เดินไปก่อนเดินไปเดินไปเร็ว
นี่คุณคะ
เดินไปเร็วเข้า
เร็วเข้าเดิน
เข้าใจผิด
เร็วเข้า
ต่อไป
เดินต่อไป
ไปกันใหญ่แล้วได้โปรด
เร็วเข้า
นั่งลง
ได้โปรดฟังก่อนสิคะ
นั่งลงซะ
นี่
เร็วเข้านั่งลง
นั่งลงเธอน่ะ
คุณคะได้โปรดคุณคะ
นั่งลงสิ
นั่งลงเดี๋ยวนี้
ฉันอยากโทรศัพท์
เร็วเข้าเร็วเข้า
คุณคะฉันขอร้องละได้โปรดท่านคะได้โปรดนะคะฉันต้องการโทรศัพท์ค่ะ
เธอจะโทรหาใครฮะแม่เธอหรือว่าพ่อเธอกันล่ะ
ฉันต้องโทรหาคุณวินายักษ์กุนทรา
<laughs> เอางี้นะ โทรไปสามสายก็แล้วกันโทรหาชารุขานแล้วก็สมาคานจากนั้นก็โทรหาวินกุนทราแล้วกัน ถ้าวินกุนทรารู้จักเธออีกสองคนก็คงจะรู้จักเธอเหมือนกันนั่นแหละ
ท่านคะเชื่อฉันเถอะฉันคือผู้ช่วยส่วนตัวของวินกุนทราทำไมถึงไม่เชื่อฉันล่ะ ฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้โทรศัพท์ท่านคะได้โปรดให้ฉันใช้โทรศัพท์ด้วย
ได้เร็วๆด้วยล่ะ
คุณสิงหา ฉันหาน้ำมันมาได้แล้วล่ะเร็วเข้า รีบไปกันคุณสิงหา คุณสิงหา อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลคุณฉันฉันฤทธีนะ
นี่ฤทธีเธออยู่ไหนเนี่ยแล้วเธอเอาโทรศัพท์ใครโทรมา
คุณฉันกำลังโทรหาคุณจากสถานีตำรวจ
ฉันปล่อยเธอไว้อยู่ในห้องแล้วเธอไปทำอะไรที่สถานีตำรวจอะฮะนี่เธอจะมาแจ้งความจับฉันเหรอ
คุณคะฉันกำลังเดือดร้อนพวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าฉันเป็นคนอื่นพวกเขาคิดว่าฉันเป็นโสเภณี ฉันต้องการให้คุณช่วยค่ะ
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอต้องการให้ฉันช่วยอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เธอสั่งสอนฉันไว้ไม่ใช่หรือไงว่าเธอจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันมาตอนนี้เธอกลับมาขอให้ฉันช่วย
ได้โปรดฉันขอร้องฉันต้องการให้คุณช่วยพวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าฉันเป็นคนอื่น
คุณสิงหาฉันน่ะต้องไปแน่ แต่เมื่อกี้เธอจับหูแล้วก็บอกกับฉันว่าเธอไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันจริงไหม ทีนี้ล่ะซวยแน่
โอ้ ไม่นะ วินายักปฏิเสธที่จะช่วยฉัน ฉันจะทำยังไงดี
ที่รักนี่ ฟังฉันนะที่รัก มากับฉันสิเร็วเข้าเธอ สวยจังเลยนะฉันจะจ่ายให้เธอมากกว่าลูกค้าคนอื่นๆเลยคอยดู โอ้ไม่เอานะทำไมมีแต่วินกุนทราที่โชคดีเหรอฮะพวกเราเองก็อยากจะโชคดีเหมือนกันฉันอยากให้เธอยอมรับบ้าง